สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบผมนะครับกับวันนี้ Channel ในเกม The Ninja Warrior นั่นเองครับก็เป็นเกมสมัยเครื่อง Supernintendo นะครับเป็นเกมที่ผมชอบเล่นอีกภาคหนึ่งเลยโอเคเป็นการเสียเวลาเราเล่นกันเลยครับเล่น normal พอนะ hard ไม่ไหวเกมนี้ยากเหมือนกันก็โดยเรื่องเหมือนประมาณว่าเราสามตัวเนี้ย มันเป็นนินจานะครับแต่ว่ามันไม่ได้นินจาแต่มันเป็น Android เป็นหุ่นยนต์นะครับผมซึ่งจะมีหุ่นยนต์ตัวใหญ่ชื่อว่านินจา หุ่นยนต์หญิงชื่อว่าคิโนอุจินะครับผมเอ้ยคุโนอิจินะคุโนอิจิส่วนอีกตัวหนึ่งชื่อว่าคาไมตาจินะครับผม ซึ่ง3ตัวนี้รู้สึกจะเป็นชื่อเหมือนแบบว่าคาไมตาจินี่เป็นชื่อเรื่องโบราณสักตัวหนึ่งอะไรผมก็ไม่รู้ไงคุโนอิจินี่ก็ไม่รู้แต่เป็นตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบเล่นมากเลยนะครับผมแต่สมัยก่อนเล่นไม่จบ แต่วันนี้ผมจะมาสานให้จบนะครับผมก็คงสัก part 2 part นั่นแหละถึงจะจบกับ Ninja Warrior นะครับผม ก็ลองหามาเล่นดูกันนะครับกับเกม The Ninja Warrior นะผมหนุกเหมือนกันฮะเกมสมัยก่อนไม่จำเป็นต้องภาพสวยครับความหนุกมันก็ได้มากกว่าเกมสมัยปัจจุบันบางเกมอีกนะ นี่แน่ ไม่กินสเปคด้วย ต่อยเด้อ ลูกกระจอกโดนหมัดเดียวจอดครับ อะไรเราอยากได้มอไซค์เหรออยากได้มอไซค์เหรอ เข้าไปหนึ่งหมัดฮึจ่อฮู้จ่อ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 นี่ ตื่นตื่น ฮึ จู่จู่จู่ห่อ อ๋อห่อกดสามเหลี่ยมจะเป็นการใช้ท่าไม่ตายเลยนะฮะนี่เนี่ย อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ เฮ้ยจู่ จู่จู่จู่ ถีบทรงถีบทรง นี่แหละต่อยล่างต่อยล่างเรามีต่อยล่าง เฮ้ยจุ ถีบทรง อ๋อ อันนี้อะไรเนี่ย ไม่รู้อ่ะคุยกันก่อนนี่ อยากได้อะอยากได้อะ จุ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  จุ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  ว้า เอ้ยเดี๋ยวเก็บก่อนน่าจะเป็นเลือด มันคือเลือด แล้วไปไหนอ่ะ อ๋อนี่คือมันกระโดดเองนะผมไม่เกี่ยวนะแล้วจะเดินกลับมาทำไมอ๋อ ขึ้นมาข้างบนนี่เองไอเราก็จำไม่ค่อยได้แล้ว จุจุ ถีบทรง อ้าว จุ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 ว้าว ว้า บางครั้งผมอาจจะมี save กลางทางบ้างนะครับเพราะว่าเกมนี้ตายแล้วผมก็ไม่ค่อยเหมือนกันว่ามันจะ continue ได้กี่ครั้ง แต่เรามียุคนี้แล้วโอ้ยโดนใครเตะมาวะ อ๋อ มันก็ออกมาสิเฮ้ย อุ้ยนี่ก็ลงจัง แล้วอะไรเนี่ยกระเด็นมาตะดอนแถวนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบโดนอุ้ยเกือบโดน นี่ฮุกซ้ายขวาซ้ายขวา ซ้ายขวาขวาซ้าย เจอบอสแล้ว ตึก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  มองหน้าหาเรื่องเหรอบอสมาเป็นหุ่นยนต์เหมือนกันนะนี่ต่อยไม่เข้า ตัวใหญ่เบงเค เขาบอกว่าอะไรนะประวัติศาสตร์ของเบงเครู้สึกว่าตัวเบงเคตัวแข็งแกร่งแต่จุดอ่อนอยู่ที่หัวเข่านะ <laughs> เนี่ยยุทธศาสตร์นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ต้องต่อยขานี่เนี่ยโอ้ย ทีบโอ้ยโอ้โหกระเด้งมาโดนมันโอ้ย เอาละหัวล่อแล้วหัวล่อจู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  เอาละนะปิดชีพอ้าวหัวโถยยังไม่ตาย กาจะปิดห้าไม่ตายอย่างเท่ๆ stage หนึ่งเป้าหมายทำลายเรียบร้อย mission complete ตื่ม ผ่านแล้วจ้ากับ mission แรก stage 2 stage operation ตึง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  นี่นะเข้ามาหนึ่งหมัดสองหมัด เข้ามาให้โดนต่อยลูกกระจอก ส่งของครับส่งของ ส่งของครับ ฮุด ฮุดจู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  <laughs> ถีบซะเลย อุ้ย ถีบเตะตัดล่างเหมือนข้า นี่เจอท่านี้เข้าไปแต่มันต้องใช้เกรดนิดนึงนะฮะ โจมตีธรรมดาก็พอจุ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  เด้งกันเข้าไปเด้งกันเข้าไปเด้งเด้งเด้งเป็นหกกบเลย ต่อยเข้าไป ต่อยเข้าอันนั้นอุ้ยมีหมอกอุ้ยกระเด็นโดนมีดจ้วงธรรมดา เจอมีดของเล่นจ้วง โอ้ย จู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 อุ้ยใจเย็นเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ โยนข้างหลังเลยนี่ จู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  นี่ ต่อยอย่างรัวครับจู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  ลงมาเหอะลีลาเลยกันนี่ โอ้โหอีกคนนี้ก็ชอบเล่นตัดล่างเฮ้ยมาเล่นบ้างสิเล่นบ้างสิถ้าเล่นอย่างเงี้ย จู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  จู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  ต่อยต่อยกันเรียงราย จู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  จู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 อ่ะ เข้ามาโดนเองนะ อ๋อคราวนี้ลงล่าง นี่แน่ เฮ้ย ว้าว ไอตัวนี้รู้สึกจะต้องโจมตีข้างหลังมันนะ นี่นายทีบเราต้องอ้อมไปข้างหลังไหมครับ นี่เนี่ยนี่ ต่อยตรงข้างหน้ามันไม่เข้า เหมือนแฟรงกี้ฮะข้างหน้าเหล็กข้างหลังเนื้อ อะอยากได้คอมเหรอคอมนี้รุ่นเก่าแล้วให้ฟรีๆยังได้เลย ยืดได้หดได้ ฮึจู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  ว้าจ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 ้า ฮ่อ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 จ้าจ้าจ้าจู จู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  ไอ้นี่ก็ลิงกังเหลือเกินลิงกังเหลือเกิน เป็นยากกับมังกี้ดีลูฟี่เหรอนี่รัวๆไว้ก่อนรัวไว้ก่อนไม่รู้เจออะไร ต่อยเข้าไปหนึ่งหมัด เอาแกนมาส่ง เอาแกนมาส่ง เอ๊ะ จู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  มันก็โดดหยองจากอ้อย ดูมันโดดไปโดดมาน่ารำคาญ โดดแล้วโดดแล้วนี่โดดแล้วเตะเลย เลือดไปไหนเนี่ยขอเลือดได้ไหมเนี่ยเลือดเลือดเลือด อันนี้อะไรเนี่ยใบพัด ใบพัดมันมีดีอะไรอ๋อมันปั่น ก็รู้ว่ามันปั่นนะ ปั่นอ๋อเข้าใจแล้วพวกโง่เง่าโดนกันเองอ่ะโอเค นี่เราอยู่ตรงนี้เลยเราอยู่ตรงนี้เลยทำเลกันตรงนี้ใครมานั่นต่อยก่อนต่อยก่อนต่อยอย่างเนี้ย อะไรเรานี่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  ตัวเล็กตัวเล็กต้องต่อยตัวเล็กต้องต่อย ต่อยใครไม่รู้อะต่อยดีก่อนละ <laughs> เนี่ยได้เสียงมันตก ก็มันกระโดดแล้วมัน ตายแล้วที ก็มันตัวเล็กกระโดดไปกระโดดมานี่หว่า หุ่นยนต์เหรอ ฮะหุ่นยนต์แล้วไงอ่ะ นี่หุ่นยนต์ก็จับทุ่มได้โว้ย อะไรจะจิ้มกูอย่างเดียวเลยเฮ้ย เอาบอสมาแล้วอยู่ตรงกลางแน่ๆ ตัวเลื่อย ทำอย่างกับเป็นสิงหาสับ นี่แหละกูจะสับมึงเนี่ยแหละมา โอ้ย อะไรจะมาสับเหรอจะมาสับเหรอ อุ้ยเกือบแล้วโอ้โหโดนจนได้ คิดว่าแน่เหรอคิดว่าแน่เหรอ อะไรอะไร อันนี้ก็อะไรเล่าหนึ่ง อะไรเล่าอะไรเล่า อยากได้เหรออยากได้เหรอจุ๊จุ๊จุ๊ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยต้องเท่ๆ ฮัว ชึบใช้ท่าไม่ตายเดี๋ยวติ๊กเดียวยังจะใช้ท่าไม่ตาย วู้ฮู้ ช็อก สู้ตั้งนานเป็นโรคช็อกหัวใจทั้งนั้น Stage 3 ไม่รู้นะ part เดียวจะจบเลยป่ะนะเดี๋ยวก็ลองดูก่อนจะพยายามให้จบทีเดียวเลยแล้วกันถ้ามันไม่ยาวนานมาก จุด ตื้อ จะถอยไปทำไมแล้วอะไรเนี่ยเคนมาโอ้ยเคนมา เคนพ่นไฟได้ด้วยเขามีแต่ต่อยเชอริวเคนไฟไอ้นี่มันพ่นไฟได้ โอ้ย คราวนี้ไม่หมอบกวนตีหลายเสียด แน่โหลุกอย่างไวลุกอย่างไว กวนบาทาครับ กวนบาทาอย่างเงี้ยต้องต่อยอะไร โอ้โห มาเด้ลุมไม่เคยหวั่น และดูมันเตะขาลาก เล่นกันใหญ่เล่นขาลากกันใหญ่เลยเฮ้ย เล่นมากสิเล่นมากสิโอ้โหข่าวกูยืนมันนั่ง กวนตีนะ <laughs> พอผมยืนมันนั่ง เธอโทรหาใคร เดินเข้ามาให้ต่อย หมั่นใจนะต่อยฮุกซ้ายฮุกขวา ลูกกระจอกนี่กระเด้งอย่างเดียวเลย โอ้ย อยากได้เลือดมากเว้อ ตอนนี้พูดจริงนะอยากได้เลือดมาก เกมนี้เลือดดูดิมันต่อยซะนั่นเลย อะไรใครมาเล่นซูโม่อะไรไม่เอา ใจเย็นสิโว้ย จุด ไอ้นี่ก็จะปั่นล่างกูจังเลยเฮ้ย เฮ้ยจุด ตายแล้วทีอ้วน ปึ๊บ โอ้โหมีทั้งลิงกังไอ้ลิงกัง ลิงกัง ลิงกัง จุด นี่ หุ้ยจุด อ้าวไม่ตายอีก ตายเถอะ ตื้อเน ตื้อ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 ดื้อ คุยเขาให้นี่ไงปูนปาเตอร์นี่ปูนปาเตอร์นี่ ไอ้ เจ็บใจ เฮ้อ go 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 เดี๋ยวสิมันมาขวางให้โกได้ไง เฮ้ยโจโจโจ เฮ้ยโจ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 ไอเคนมาอีกแล้วไอเคนมาอีกแล้วไอเคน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  โอ้ย นี่นะทีบ อ๋อ แล้วจะถอยทำไมแล้วเป็นโรคถอยอ่ะ ถอยอยู่นั่นแหละ โอ้โหโดนสูตรต่อย เฮ้ยโดนสูตรเตะ จะตายอยู่แล้วขอเลือดหน่อยเอ้ย เกมนี้ให้เลือดงกมาก เลือดอยู่ไหนวะเนี่ยอยากได้เลือดมากเลย นี่แหละมั้ง โอ้โหเฮ้ยแต่ก็ยังเกือบเต็ม ยังดี มาเลยพี่ซูโม่ จะจิ้มล่างจังเลย ขี้เกียจก้มไหมฮะเลยชอบฟันธรรมดาอย่างเงี้ย ยังไม่ตาย <laughs> ซูโม่อึดไว้ ไอ้ ห่อยังจะก้มมีก้มมีก้ม เดี๋ยวเล่นต่อยขาอย่างเดียวเลยดีไหมเนี่ยมันไส้แล้วเนี่ย <laughs> โอเคมาถึงบอสตัวที่3แล้ว อ๋อตัวล่องหน นี่ไง นี่ไงล่องหน โยนระเบิดมึงไม่เห็นเลยนะ มึงมีวินวอล์กเสือกไม่ใช้ ตื้อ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 โอ้โหมึงอยู่ตรงกลางสิ จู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 สีมันยังไม่อ่อนนะฮะสีมันยังไม่ถึง จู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  จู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  จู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 อ่ะกูต่อยตรงเนี้ยรอเลยเอามา เห็นเนี่ยรอต่อยอยู่เนี่ยรอต่อยอยู่เนี่ย <laughs> รอต่อยอยู่ อ่ะสไปเดอร์แมนเข้าไปอ่ะ โอเคโอเค จูจูจู รออยู่เนี่ยต่อยเนี่ยต่อย ต่อยล่างก็ได้ เอาดิต่อยล่างอ่ะถีบหน้าอ่ะตายแน่มึงนี่ต่อยวินวอล์ก ตื้อตื้อตื้อ ยูฮู เป็นโรคหัวใจกันทุกตัวเลย ดึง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  เอาอีกไอ้ลิงกัง แต่ต่อยล่างมันไม่ค่อยตายฮะ damage ยังไม่ค่อยแรงเท่านั่นนี่นะนี่นะนี่ เอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเด้งเด้งเด้งเป็นหกกบ ถีบ go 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 เฮ้ย อะไรโอ้ยชิบหายเอาอีกแล้ว โอ้โหเกือบแล้วไง อ่ะของฝาก ว้าว้า ว้า มันก็โจมตีกูจังเลยปล่อยระเบิดลงมาอยู่ได้ ต้องระวังตัวเองครับต้อง save ตัวเองนี่เนี่ย กระเด้งเข้าไปกระเด้งเฮ้อ นินจา กูก็นินจาแต่นินจาไซบอร์กวอย นี่แน่ กระโดดจังเลย เกลียดพวกนี้จริงๆเลยรำคาญ ยังไม่หมดอีกแล้วเนี่ย อะไรครับเดินมาหาเรื่องเป็นเบสหรือไงครับ ต่อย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  ทางตันเจอไอ้ซูโม่อุ๊ยไม่ใช่ซูโม่มันคือตัวรถเอ้ยมันคือรถถัง ไอ ถีบซะ เดี๋ยว เอ้ยอย่าโยนโอ้โหมัน damage แรงด้วย เจอบอสยัง เดี๋ยวนะ มันจะยิงเราครับเราต้องแอบอยู่ตามกำแพงไว้บ้าง จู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 โอ้ จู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  สูโม่อีกแล้วนี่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  ยังอีก ยังอีก ตายซะ จะได้เป็นภาระของลูกหลาน นี่ ไอ้สูตร ไอ้สูตรนี่ไอ้สูตร อาชิบหายเควียงผิดที่ โอ้หน้าเนี่ยกูว่าแล้ว อยู่ไกลเนี่ยมันชอบเตะแล้วก็ไอ้สูตรบูทลีเหรอ บูทลีเหรอบูทลีเหรอต่อยหน้าเลยบูทลี ซูโม่สีชมพูแต๋วแหววเลยนะ แล้วไงฮะสีไม่ทำให้ข้ากลัวหรอกเฟ้ย สีไหนก็มา สีไหนก็มา ไอ้นี่แม่งกระเด็นแล้วมันลบมันตั้งหลักได้ อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะจุ๊จุ๊จุ๊ นี่นะ แล้วหอไม่มาโจมตีเราก็แปลกดี นี่ไงพูดถึงมาปั๊บเลยเฮ้ย มาไหมครับมาไหมครับ ไม่ใช่มีตัวกวนนั่นไงพูดถึงมาเลย โอ้ยนั่นไง บอกแล้วกวนกันดีนะมึงโดนฮอยิงเลย โอ้ย มึงยังยิงกูโดนอีกนะ อ๋อต้องมาอยู่ริม อยู่ตรงนี้แล้วก็ต้องอยู่ตรงนี้ โอเค ไอสูตรโอ้โหมา3สูตรไม่ชอบสักสูตรเลยไม่เอา สูตรไหนก็ไม่ซื้อข้าไม่ใส่สูตรดูชุดดิดูตัวข้าดิต้องใส่สูตรเหรอฮะ ดูด้วย ไม่ต้องเอาไม่เอา ฟู นี่คือบอส หรือ โอ้โหมึงเอาไอ้นี่บล็อกไอ้นี่ได้กูเคียวกูได้ด้วยเหรอนี่แน่ โอ้ยโอ้ยกูโดนไม้ตะพบตีนะ โอ้ยโอ้ยมันเอาไม้ตะพบตีหน้ามันหยามกันยิ่งนัก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมอบได้เว้ย จูจูจู เอาสิเอาสิมากันให้หมดมา โอ้โหเกือบสั่งดาวเทียมมายิงกู เล่นของสกปรก โอ้ย ไอ้นี่มันเล่นลูกน้องเป็นหลักคอยก่อกวนเรานี่หว่า มาดิ โอ้หลอบหมอบเน่ ข้าคาไปอย่างนี้ก็ไวกว่าเว้ย <laughs> ตาย bye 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 คาไปเร็วกว่าเว้ย หนึ่งตื้อ วู้ฮู้ อือฮึเป็นโรคหัวใจกำเริบเจอไลท์ยังมีเขียน <laughs> stage 5ตั้งแต่ stage 5ขึ้นไปผมว่าผมต้องรอต้อง save เผื่อไว้ล่างแล้วล่ะ มอเตอร์ไซค์ไม่อยากได้ไม่ขี่ไม่มีใบขับขี่ โอ้โหไม่มีใบขับขี่มึงเตะหน้ากูเลยล่ะ อ๋อแล้วมึงก็ทุบโอ้โห มึงทั้งเตะทั้งทุบมึงนี่มีสารพัดนึกนะ จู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  โอ้โหใจเย็นสิครับ มึง ใจเย็นเป็นไหมกำลังจะเข้าไปจับพุ่มไหมฮะแบบเอ้ยมันจับยังไงวะ นี่ไม่ต้องจับพุ่มก็ได้โจมตีจากข้างหลัง รอดักข้างหลัง ไอ้บ้านนี่มาแล้วไอ้บอสด่านแรก ต่อยขาล่าง กลยุทธ์ของข้า คือการต่อยขาล่างโอ้โห เฮ้ยโจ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 นี่ ฮู้ฮู้ฮู้ จะโอ้ย โดนถีบโอ้ยบาทาเต็มหน้า เฮ้ย เบงเคไว้เบงเคจำไว้ เบงเคจุดอ่อนอยู่ที่ขา หุ่นยนต์อย่างนี้ตัวเตี้ยๆมันไส้ นี่นะถีบเลย โอ้โห ไอสูตรอีกแล้วสูตรน้ำตาลอีกต่างหาก ยังไม่ตายอีก ยังอีกไอสูตรตายยากตายเย็น เอา เฮ้ย อ่า อ่า เฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหอ่าเฮ้อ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 จิ้วจิ้วจิ้ว จิ้วจิ้วจิ้ว จิ้วจิ้วจิ้ว โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา โอเคเดี๋ยวผม save ก่อนนะ อ๋อยังเหรอ ยังไม่ถึงบอสเหรอเสียงเพลงนึกว่าใช่ปะโทหลอกอัว หลอกอัว อ้าวไปไหนแล้วเฮ้ย ว้า แต่นี่ยังด่านต่อไปก็ยังไม่ใช่ด่านสุดท้ายนะที่ผมจำได้ แต่ใครตามมาเฮ้ยไม่ได้รับเชิญมาทำไมเรา ไปทำไม โอ้ย มาเลย จุ๊จุ๊จุ๊ ต่อยรอเลย <laughs> ไม่รู้จะเจออะไรใครข้างหน้าต่อยรอก่อน หนึ่งนินจาก็รอตูเลย ตายสักที จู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  ยังไม่ตายอีก จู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 ยังอีก ยังอีก โอ้ย มันเหมือน mini boss เลยเนี่ย โอ้โหแทงกันเมามัน เน่แทงกันเมาเมา เน่ มาแทงกันใช่ไหมแทงกันใช่ไหมแทงหวยกันดีไหม อุ้ยไม่โดนหรอก โอ้โห อย่างนี้ต้องเล่นตัดขาล่าง ลือฟี่ยืด เอาสิ มาสิมาสิเหลือเองกับข้าแล้ว โอ้ยชิบหายมองไม่เห็น ว้า อุ้ย เมื่อกี้มันต่อยสถางร่วงเลย อะไรเล่าจะรีบฟันไปไหน ยังไม่ตายอีก ตายไปซะ อุ้ยต่อยเหรอต่อยเหรอต่อยเหรอ จูจูจู เออ ว้า โอ้โหมากันอีกแล้ว เจ้าจะมาทำไมเราเฮ้ย อย่าเข้ามาอย่าเข้ามานี่มีขู่มีขู่ ตายแล้วเหลือเองกับข้าแล้วมา สู้กันอย่างสบายใจ สบายแฮ เดี๋ยวนะขอ save ก่อน เพื่อความชัวร์โอเค to save นั่นแหละ เพื่อเป็นการไม่ประมาทเราจะได้ไม่ต้องมาตายไม่ต้องมาเริ่มใหม่ อะไรละวางอะไรเรา อู้โดนสับบังต่อ อ๋อโห มึงเล่นภายในเลยมึงเป็น Street Fighter เหรอ นี่นะโยนมั่งนี่นะถีบเลยนี่ ยู จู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  จูจูฮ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 ูมาเด้ มาเด้ อะไรเอาจริงหน่อยเอาจริงหน่อย อะไรไม่มีลูกน้องนี่กากเลยเหรอ มันต้องมี step จับทุ่มก่อนพี่น้องอะไรสู้เหรอ โอ้ย ใช้เหรอใช้ก่อนเว้ย เตเดตี้ ใช้พลังลมปราณแต่โดนตัวเองสมน้ำหน้า